สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง UV Spectrophotometer นะคะ ก่อนอื่นก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมมาด้วยเมื่อเราต้องการใช้งานเครื่องมือค่ะ ลำดับแรกนะคะก็คือสารละลาย blank นะคะ ซึ่งสารละลาย blank นี่คือตัวทำละลายที่ใช้ในการละลายสารมาตรฐานและสารตัวอย่างของเรานะคะ และถ้าหากในวันนั้นเราทำ calibration curve ก็ให้เตรียมสารมาตรฐานมาให้ครบทุกความเข้มข้นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมี ห้า ความเข้มข้นนะคะ และถ้าในวันนั้นเรามีการวิเคราะห์สารตัวอย่าง ก็เตรียมสารตัวอย่างของเรามาให้พร้อมนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นสาร Sample A และ Sample B ค่ะ อุปกรณ์ชุดถัดมาที่เราจะต้องนำมาด้วยนะคะ ก็คือ Beaker Waste เปียก Beaker Waste แห้ง Beaker น้ำกลั่นนะคะ ซึ่งจะใช้ในการ rinse cuvette เมื่อเสร็จสิ้นการทดลองแล้วนะคะ แล้วก็กระดาษซับ cuvette นะคะ ก็จะเป็นกระดาษแบบละเอียดค่ะ แล้วก็ cuvette ของเราค่ะ ซึ่ง cuvette ในที่ใช้กับเครื่อง UV Spectrophotometer นะคะ ก็จะเป็นแบบใสสองด้าน ขุ่นสองด้านนะคะ ให้น้องๆจับด้านขุ่นนะคะ แต่ถ้าเกิด cuvette นั้นเป็นแบบใสสี่ด้าน ก็จะใช้กับเครื่อง Fluorescent Spectrophotometer นะคะ และ cuvette ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น Quartz Cell ค่ะ ลำดับถัดมานะคะ ก็จะสาธิตวิธีการนำสารละลายของเรานะคะ ใส่ลงไปใน cuvette ค่ะ ก่อนอื่นก็ให้น้องๆเตรียมกระดาษทิชชู่นะคะ ที่เป็นกระดาษทิชชู่ม้วนก็ได้ค่ะ หนาๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับซับปาก cuvette นะคะ สารละลายแรกที่เราจะใช้กับเครื่อง UV Spectrophotometer นะคะ ก็คือสารละลาย blank นะคะ เพื่อที่จะนำไป set zero ให้เครื่อง เราก็ทำการ mix สารละลายให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะทำการใส่ลงไปใน cuvette ถ้าในกรณีที่เรามีสารละลายน้อยนะคะ ก็ใส่ลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสามแบบนี้นะคะ เราใช้วิธีพลิกข้อมือนะคะ ให้สารละลาย rinse ไปทั้งสี่ด้านของผนังของ cuvette เรานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไป แล้วก็ซับปาก cuvette ด้วยกระดาษทิชชู่ที่เราเตรียมไว้ แต่ถ้าในกรณีนี้เรามีสารละลายเยอะนะคะ มีตั้งหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เราก็ใส่ไปให้เกือบเต็มเลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ทิ้งไป ก็ทำการ rinse cuvette ประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ หรือจนกว่าจะมั่นใจว่าสารละลายของเราในกลั้วไปทั่วใน cuvette ของเราแล้วนะคะ เมื่อเรา rinse เสร็จก็ให้ทำการใส่สารละลายลงไปประมาณเศษสามส่วนสี่ของ cuvette นะคะ หลังจากนั้นให้นำกระดาษแบบละเอียดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาซับคีเวตถ้ามันเปียกด้านข้างนะคะ ซับแบบซับขึ้นหรือซับลงนะคะ ไม่ถูขึ้นถูลงนะคะ ขึ้นอย่างเดียวหรือลงอย่างเดียวนะคะ การถูขึ้นถูลงจะทำให้คิวเวตของเราเป็นรอย ถ้าด้านขุ่นที่เราจับอยู่นี้มันเปียกนะคะ ก็เช็ดให้แห้งเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นก็นำฝานะคะมาปิด แล้วก็นำไปใส่เครื่องต่อไปค่ะ และถ้าหากเราวัดสารละลายนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการวัดสารละลายตัวตัวอันต่อไปนะคะ ก็ให้นำสารละลายนั้นน่ะ rinse cuvette ก่อน แล้วก็ค่อยใส่ แล้วก็นำไปวัดต่อไปค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่อง ยู วี Spectrophotometer ค่ะ ลำดับแรกทำการเปิดผ้าคลุมออกค่ะ พับเก็บให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเปิดฝาเครื่อง แล้วนำถุงซิลิก้าเจลออกวางไว้ด้านข้าง ปิดฝาเครื่อง แล้วเปิดสวิตช์ด้านข้างเครื่อง หลังจากนั้นเปิดคอมพิวเตอร์ และเปิดจอคอมพิวเตอร์ เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว ให้ดับเบิลคลิกที่ไอคอน ยู วี Probe เครื่องก็จะเข้าสู่โปรแกรม ยู วี Probe ดังนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Connect ด้านล่างค่ะ เครื่องก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ตัวคอมพิวเตอร์ก็จะทำการเช็คระบบและก็อุปกรณ์ภายในของเครื่องมือนะคะ ว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่า ถ้าไอคอนเป็นสีเขียวทั้งหมดก็แปลว่าพร้อมต่อการใช้งานค่ะ ระหว่างนี้เราก็ต้องรอให้เครื่องทำการเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากที่เครื่องเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกโอเคค่ะ ในการใช้งานเครื่อง ยู วี Spectrophotometer นะคะ เราจะใช้อยู่สองหมวดหลักๆ ก็คือหมวด สเปกตรัม นะคะ แล้วก็หมวด Photometric นะคะ หมวด สเปกตรัม เนี่ย เราจะใช้ในการสแกนเพื่อหา Lambda Max ในกรณีที่เรายังไม่ทราบค่า Lambda ที่จะใช้วัดหาค่า Absorbance ของสารตัวอย่างนะคะ ส่วนหมวด Photometric นะคะ จะใช้ในกรณีที่เรามีค่า Lambda ที่จะใช้วัดหาค่า Absorbance ของสารตัวอย่างแล้ว เราจะมาดูกันในหมวด สเปกตรัม ก่อนนะคะ ก็คลิกที่ สเปกตรัม ค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ตัว M นะคะ หรือ Method ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าจอขึ้นมาดังนี้นะคะ ให้เราใส่ช่วง Lambda ที่เราจะทำการสแกนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ในช่วง แปดร้อยถึงสองร้อย นาโนเมตรนะคะ หลังจากนั้นให้คลิกโอเคค่ะ เมื่อเราทำการตั้งค่าที่คอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการเปิดฝาเครื่องค่ะ จะเห็นว่ามีช่องสำหรับใส่ตัวอย่างอยู่ สอง ช่องนะคะ ด้านในเรียกว่า reference cell ด้านนอกเรียกว่า sample cell นะคะ แล้วแสงจะไหลผ่านด้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นเราต้องเอาด้านใสของคิวเวตใส่ลงไปในด้านนี้นะคะ นี่นะคะ เราจับด้านขุ่นใช่ไหมคะ แล้วหันด้านใสไปในช่องที่แสงส่องผ่าน ค่อยๆใส่ลงไป กดลงไปค่ะ และใส่ blank อีกอันนึงนะคะ ในช่อง sample cell ค่ะ หลังจากนั้นทำการปิดฝาเครื่องลงค่ะ เมื่อเรานำ blank ใส่เครื่อง UV Spectrophotometer แล้วทั้งในตำแหน่ง reference cell และตำแหน่ง sample cell แล้วนะคะ เราจะทำการ set zero ให้ทำการกดที่ baseline ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ บอกว่าช่วงที่เราเซตไว้ก็คือ แปดร้อยถึงสองร้อย นาโนเมตรนะคะ ก็ให้เรากดโอเคค่ะ เครื่องก็จะทำการปรับ baseline ในช่วงตั้งแต่ แปดร้อย จนถึง สองร้อย นาโนเมตรนะคะ ให้เป็นศูนย์ ระหว่างนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่ค่ะ หลังจากที่เครื่องทำการปรับ baseline เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าได้ค่า absorbance เป็นศูนย์นะคะ หลังจากนั้นให้น้องๆนำ blank ที่ตำแหน่ง sample cell ออกนะคะ แล้วก็นำ standard สักหนึ่งความเข้มข้นนะคะ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นให้กด start ค่ะ เครื่องก็จะเริ่มทำการสแกน สเปกตรัมออกมาให้เรานะคะ ซึ่งในวันนี้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ที่ แปดร้อย นาโนเมตรนะคะ จนไปถึง สองร้อย นาโนเมตรค่ะ ระหว่างนี้ถ้าเราเห็นว่าแกนของกราฟเนี่ยดูต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปสามารถปรับได้นะคะ โดยคลิกเข้าไปที่ตัวเลขนะคะ แล้วก็เปลี่ยนค่าเลยค่ะ แล้วก็กด enter นะคะ กราฟก็จะปรับให้เรา แกน แกนของกราฟจะปรับให้เราค่ะค่ะ หลังจากที่สแกนเสร็จแล้วนะคะ ให้น้องๆคลิกที่ไอคอน Peak Pick นะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปกราฟแล้วมีเลข หนึ่ง สอง คลิกเข้าไปค่ะ ด้านซ้ายนะคะของจอก็จะปรากฏตารางขึ้นมา ซึ่งวันนี้เครื่องก็จะบอกค่าเรานะคะว่าวันนี้ Lambda Max ที่เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งตรงนี้ได้ค่า Lambda Max คือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นาโนเมตรนะคะ และค่า Absorbance ที่วัดได้คือ ศูนย์จุดสี่เก้าศูนย์สอง นะคะ ก็เป็นอันว่าวันนี้เราได้ค่า Lambda Max แล้ว แล้วก็นำค่า Lambda Max นี้ไปวัดสารละลายตัวอย่างของเราต่อไปค่ะ เมื่อเราได้สเปกตรัมออกมาและถ้าหากต้องการที่จะปริ้นผลออกไปนะคะ ให้เลือกคลิกที่ไอคอน Active นะคะ ทำการปรับแกน Y นะคะ ให้เหมาะสมตามที่เราต้องการ ก็เซตทางด้านบนด้านล่างนะคะ พอเห็นว่ากราฟสวยงามแล้ว ถ้าเราต้องการแค่รูปกราฟนะคะ ก็ให้ไปที่ไฟล์ กดเลือก Print Preview ก็จะได้รูปกราฟอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ทำการ Print ออกไปนะคะ กด Print ออกไปเลย แต่ถ้าเราต้องการได้กราฟและได้ค่าตารางด้วยนะคะ ให้คลิกที่ตารางตรงไหนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้กดไฟล์ เลือก Print Preview เพื่อดูก่อนนะคะว่ากราฟเราได้ตามที่ต้องการ แล้วก็มีค่าตารางออกมา หลังจากนั้นก็กด Print ค่ะ ก็สามารถ Print ออกไปและนำผลไปใส่ในรายงานได้นะคะ หลังจากที่เราได้ค่า Lambda Max แล้วนะคะ หรือว่าในกรณีที่เรามีค่า Lambda ที่จะนำมาวัดแล้ว ก็ให้คลิกไปที่หมวด Photometric นะคะ ก็ในการเซตค่าของหมวด Photometric นะคะ ก็จะมีการเซตได้สองแบบก็คือในกรณีที่เรากรณีแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนกรณีแรกก่อน เอ่อ เราจะวัดโดยที่ไม่ได้ทำ Standard Curve เราอยากจะเรามีตัวอย่างแล้วเราอยากจะวัดไปเลยยาวๆหลายๆตัวอย่างนะคะ ก็ให้คลิกที่ตัว M ค่ะ หลังจากนั้นใส่ค่า wavelength ที่เราต้องการวัดนะคะ คลิก Add กด next แล้วให้เลือกที่ ดับเบิลยู แอล หนึ่ง เป็น wavelength ที่เราเซตไปเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นให้กด next ค่ะ กด next ไปเรื่อยๆนะคะ และสุดท้ายกดที่ finish ค่ะ เครื่องก็จะทำการปรับ เอ่อ wavelength ที่เราจะวัดนะคะ ให้เป็น wavelength ที่เราเซตค่าเมื่อกี้ ก็เมื่อได้ค่า lambda ที่เราจะวัดแล้วนะคะ ก็ให้มาเซตค่าใส่ในตาราง sample นะคะ ในกรณีที่เราจะวัดตัวอย่างอย่างเดียว หลายๆตัวอย่างแต่ว่าเซตด้านล่างเป็นตัวอย่างอย่างเดียวไม่ทำ standard นะคะ ก็ใส่ชื่อสาร sample ที่เราจะวัดเข้าไปนะคะ ตั้งชื่อไว้รอ สมมุติว่าตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้น้องๆนำ blank นะคะ ไปใส่ในเครื่องทั้งช่อง reference cell และช่อง sample cell นะคะ หลังจากนั้นทำการ set auto zero นะคะ โดยมาที่ปุ่มด้านล่างนะคะ ให้คลิกที่ auto zero ค่ะ เครื่องก็จะทำการปรับค่าให้เป็นศูนย์นะคะ ก็จะเห็นว่าได้ค่า absorbance เป็นศูนย์ หลังจากนั้นก็ให้นำ sample A นะคะ ใส่ในช่อง sample cell แทน blank นะคะนำ blank ออกแล้วนำ sample A ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ให้มากด read unknown นะคะ เสร็จสิ้นแล้วก็นำทำการเปลี่ยน sample A เป็น sample B แล้วก็กด read unknown ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จ ก็ถือว่าเป็นเป็นอันว่าเสร็จสำหรับในกรณีแรกที่เราจะวัดค่าตัวอย่างอย่างเดียวไม่ทำสารมาตรฐานนะคะ ในกรณีที่สองนะคะ เอ่อ เราต้องการทำ calibration curve ด้วย แล้วก็มีการวัด sample ด้วยนะคะ ก็ให้เราทำการเซตค่าเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกที่ตัว M นะคะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ค่า เอ่อ wavelength ที่เราจะทำการวัดนะคะ คลิก add ค่ะ หลังจากนั้นให้กด next ค่ะ แล้วก็ที่ ดับเบิลยู แอล หนึ่ง นะคะ ก็ให้เลือก wavelength ที่เราเซตไว้เมื่อกี้ค่ะ หลังจากนั้นก็กด next ค่ะ แล้วก็กด next ไปอีกนะคะ กดอีกครั้งจนถึง finish ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้กด close ไปค่ะ จะเห็นว่าเครื่องก็จะทำการปรับ เอ่อ ให้เป็น lambda ที่เราเซตไว้เมื่อสักครู่นะคะ หลังจากนั้นให้เรามาทำการเซตค่าในส่วนของ Standard Table และ Sample Table นะคะ โดยในช่อง Sample ไอ ดี ค่ะ ให้ใส่ชื่อของ Standard ที่เราจะนำมาวัดนะคะ และให้ใส่ความเข้มข้นของสาร Standard ที่เรานำมาวัดนะคะ แต่ละอันไปด้วยค่ะ โดยให้ใส่ เอ่อ เป็นหน่วยเดียวกันทั้งหมดนะคะ แต่ไม่ต้องใส่ เอ่อ หน่วยเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่ชื่อของ sample ที่เราจะทำการวัดด้วยนะคะ ก็ใส่ไปค่ะ มีกี่อันก็ใส่ไปให้ครบนะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งชื่อ Standard ความเข้มข้นของ Standard แล้วก็ Sample นะคะ ให้นำ blank นะคะ ไปใส่ที่เครื่อง UV Spectrophotometer นะคะ ทั้งตำแหน่ง reference cell และ sample cell ค่ะ หลังจากนั้นให้ทำการ set zero นะคะ โดยคลิกที่ปุ่ม auto zero ค่ะ เครื่องก็จะทำการ set zero ให้เรานะคะ ก็จะเห็นว่าจะปรับให้เราได้ค่า absorbance เป็นศูนย์อย่างนี้ค่ะ จากนั้นให้นำ blank ในตำแหน่ง sample cell ออกนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็น standard ความเข้มข้นแรกใส่เข้าไปค่ะ หลังจากนั้นให้กดที่ชื่อของ standard หนึ่ง แล้วก็ให้ลงมากดด้านล่างนะคะ ที่คำว่า read standard ค่ะ เครื่องก็จะมีหน้าจอขึ้นมาถามเรานะคะ ว่าเราทำ blank แล้วหรือยัง เราทำไปแล้วนะคะ ก็ให้กด yes ไปค่ะ ค่ะ ก็มาดูที่ตารางนะคะ ก็จะปรากฏค่า absorbance ของ standard หนึ่ง ขึ้นมานะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะได้ ศูนย์จุดสองสามสาม นะคะ หลังจากนั้นให้ทำการเปลี่ยน standard หนึ่ง ออก แล้วเอานำ standard สอง ใส่เข้าไป แล้วก็กด read standard ก็จะได้ค่า absorbance ของแต่ละ standard ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง standard ห้า ค่ะ หลังจากที่เราทำการวัดสารมาตรฐานจนครบทั้ง ห้า อันได้ค่า absorbance มาครบแล้วนะคะ ก็ทำการเปลี่ยน standard อันที่ ห้า นะคะ เปลี่ยนเป็น sample A แล้วก็คลิกที่ชื่อ sample A นะคะ แล้วก็ให้มาคลิกที่ด้านล่างนะคะ ตรงคำว่า read unknown นะคะ ก็จะได้ค่า absorbance ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็ค่า absorbance ที่ได้ก็ ศูนย์จุดห้าห้าห้าศูนย์หกเจ็ด นะคะ แล้วก็เครื่องจะคำนวณความเข้มข้นจาก calibration curve ด้านบนให้เราด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยน sample A เป็น sample B นะคะ แล้วก็มากด read unknown เหมือนเดิม ก็จะได้ค่าความเข้มข้นและก็ค่า absorbance ออกมาเหมือนกัน หลังจากนั้นให้เรามาดูที่การเซตค่าของ calibration curve นะคะ ให้ไปที่รูปกราฟนะคะ คลิกขวา เลือก property หลังจากนั้นให้เลือก equation นะคะ แล้วก็ r square ก็ปิดหน้าต่างนี้ไป จะเห็นว่าที่กราฟนะคะ จะปรากฏสมการเส้นตรงให้เรา แล้วก็ค่า r square สำหรับค่า r square นะคะ ในการทำการทดลองค่า r square ที่ดี ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้า ขึ้นไป สำหรับวันนี้ได้ ศูนย์จุดเก้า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 เจ็ด ถือว่าดีมากนะคะ สามารถนำการทดลองนี้ไปอ้างอิงได้ แปลว่าผลการทดลองน่าเชื่อถือค่ะ หลังจากนั้นในการปริ้นนะคะ ให้คลิกที่ตาราง แล้วเลือกไฟล์ เลือก Print Preview นะคะ เพื่อดูก่อนว่าเป็นยังไง ก็จะเห็นว่า อันนี้จะได้รูปกราฟและค่าของ Standard แต่ในกรณีที่เราต้องการได้ค่าทั้งกราฟและค่าตาราง Standard และค่าตาราง Sample นะคะ ให้คลิกที่รูปกราฟ แล้วก็ไปที่ไฟล์ เลือก Print Preview ก็จะได้ค่ากราฟ ค่าสารมาตรฐาน แล้วก็ค่า Sample นะคะ แล้วก็ทำการ Print ออกไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการทดลองนี้นะคะ หลังจากนั้นถ้าวันนี้เราเสร็จสิ้นแล้วไม่ไม่ทำการวัดแล้วนะคะ ก็ให้กด disconnect ค่ะด้านล่าง ก็ปุ่มก็จะเป็นไม่ active อย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็ในการวัดกับเครื่อง ยู วี Spectro นะคะ เครื่องจะไม่ทำการเซฟให้เราอัตโนมัตินะคะ น้องๆต้องเข้าไปที่ไฟล์ เลือก Save As นะคะ แล้วก็เซฟไฟล์ของเราในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ ซึ่งให้น้องๆสร้างไว้ที่ไดรฟ์ D นะคะ เราก็เลือกไปค่ะว่าโฟลเดอร์ของเราอยู่ที่ไหน แล้วก็แนะนำว่าในในโฟลเดอร์ใหญ่ของเราให้สร้างโฟลเดอร์ที่เป็นวันที่ของวันนี้นะคะ อย่างวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ก็ใส่ไปค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะให้เป็นของเรา ถ้าน้องวัดสารอะไรน้องก็ใส่ชื่อไปแล้วกดเซฟนะคะ หลังจากนั้นให้มาดูที่ไอคอนรูปแผ่นค่ะ ก็จะเป็นไม่ active แปลว่าอย่างเงี้ยเราเซฟข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว ให้เซฟทุกข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนหรือการวัดนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นในการใช้เครื่องโฟโตมิเตอร์ค่ะ หลังจากนั้นให้กดปิดที่กากบาทสีแดงค่ะ ถ้ามันมีบางข้อมูลยังไม่ได้เซฟนะคะ เครื่องก็จะฟ้องขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเรายังไม่ได้เซฟอะไร เมื่อกี้เรายังเซฟไม่หมดนะคะ ก็ให้กด no ไปก่อน แล้วก็มาลองเลือกดูอีกหมวดหนึ่งที่เราสแกนไว้นะคะ เนี่ยเรายังไม่ได้เซฟ ก็ทำการเซฟเหมือนกัน ไฟล์ Save as แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ของเราเมื่อกี้ค่ะก็เมื่อเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดเครื่องค่ะ ปิดกากบาทค่ะ ก็จะปิดได้อย่างนี้นะคะ เมื่อปิดโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้ชัตดาวน์คอมพิวเตอร์ ปิดสวิตช์จอคอมพิวเตอร์ ปิดสวิตช์เครื่อง ยู วี Spectrophotometer เปิดฝาเครื่อง นำคีเวตออกจากเครื่อง แล้วนำถุงซิลิก้าใส่เข้าไป ปิดฝาเครื่องให้เรียบร้อย แล้วทำการคลุมผ้า ไว้เหมือนเดิม และสุดท้ายลงล็อกบุ๊กให้เรียบร้อยค่ะ